โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวัน ซ้อมขาของผมนะครับ ก็จะไปซ้อมที่ฟิตเวย์เหมือนเดิม ช่วงนี้ก็เป็นช่วง กลางของการ ไดเอทแล้วนะครับ ก็คือเหลืออีกประมาณ หกสิบ วันประมาณ แปด สัปดาห์นะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ ค่อนข้างที่จะเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็จะเป็น quad เป็นหลัก ซึ่งปกติผมจะ ก่อนหน้านี้ผมจะเล่น quad และ hamstring รวมกัน แต่พอถึงช่วงกลางของการ diet แล้วเนี่ย ผมจะเอามันแยกกันนะครับ เพื่อที่ว่าผมจะได้ฝึกได้เร็วที่สุด การที่เรา diet อย่างเงี้ย เราไม่ควรที่ต้องอยู่ในยิมนานๆเราเล่นให้เร็วที่สุด นะครับ เพื่อ ไม่ให้เกิดการ ล้าเกินไป เพราะว่าเราเล่นเสร็จเราก็ต้องไป cardio นะครับ ตอนนี้การซอยโปรแกรม ให้ยิ่งเยอะยิ่งดี แต่ว่าแต่ละ session ที่เราเล่นเนี่ย มันควรที่จะต้องสั้น แล้วก็ทุกเซตที่เล่นก็ต้องมีคุณภาพนะ อาหารช่วงนี้ก็ยังคล้ายๆช่วงต้นของ การ diet นะครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก ช่วงต้นของการ diet ของผมเนี่ยก็คือ กินข้าวอยู่ประมาณ แปดร้อยเนาะ แล้วตอนตอนนี้ก็เลยลดลงมาเหลือประมาณหกร้อย ซึ่งยังไม่รวมอ่ะ จะมีอ่ะ มันฝรั่งด้วยประมาณ อีกประมาณสองร้อยกรัมนะครับ ซึ่งก็ถือว่าไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แคลอรี่โดยรวมต่อวันประมาณ สองพันห้าร้อย แคลอรี่ การ cardio ก็ยัง สามสิบห้า นาทีตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ซึ่งผมจะ cardio รอบเดียวตลอด แล้วก็ จะพยายาม รู้ตัวเองว่าไม่ ให้ over ในการ cardio หรือว่า เพิ่ม volume มากจนเกินไปครับ การ track โปรแกรมของแต่ละอาทิตย์เนี่ยเราจะ ต้อง track แต่ละท่าแต่ละเซตแต่ละจำนวนครั้ง โดยที่ยัง manage volume ไม่ให้เกินไป เพราะว่าช่วงเวลานี้มันไม่ได้ช่วงไม่ได้เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้อง เล่นเพื่อ ทำให้กล้ามเราใหญ่ขึ้น คือเป็นช่วงที่เราเล่นเพื่อรักษากล้ามเนื้อ แล้วก็ ลดไขมันให้ได้มากที่สุด ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดว่า ช่วงนี้ ช่วงที่เราเนี่ยกำลังเตรียมตัวแข่งขันเนี่ย จำเป็นที่จะต้องเอ่อ เล่นจุดที่เราเป็นจุดอ่อนของเรา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมัน ไม่จำเป็นนะครับ แล้วมันก็ไม่ได้มีผลในเรื่องของการพัฒนากล้ามเนื้อ มันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากๆแล้วที่คนจะ diet แล้วก็ เพิ่มกล้ามเนื้อในลักษณะ recomp ก็คือ กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นแล้วก็ ลดไขมันไปด้วย ส่วนใหญ่จะพบเจอคนที่เพิ่งจะ เริ่มแข่งแรกๆหรือเพิ่งจะเริ่มใช้สเตียรอยด์แรกๆเงี้ยมันอาจจะมี อะไรแบบนั้น แต่ถ้าใครที่ใช้สเตียรอยด์มานานหรือว่าเล่นมานานเนี่ย การการที่เราจะพบอะไรแบบนั้นมันค่อนข้างยากแล้วนะครับ ซึ่ง เราควรที่จะต้องแยกให้ออกว่าเราจะ อยู่ในช่วง bulking phase หรือว่า cutting phase นะ โอเคเดี๋ยววันนี้ก็จะเปิดด้วย hack squat เหมือนเดิมนะครับอาจจะเป็น สอง เซตที่หนัก แล้วก็ leg extension แล้วก็ adductor เป็นต้นขาด้านใน เราก็อาจจะมีน่องด้วย นะครับแค่นี้เราก็ไป cardio โอเค เดี๋ยวไว้เจอกัน ที่ Fitway Gym นะครับ โอเค เดี๋ยว ผมจะเริ่มด้วย hack squat ก่อนเนาะ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะเริ่มด้วย leg extension เพื่อการวอร์มก็ไม่ผิด แต่ว่าผม จะเริ่มด้วย hack squat แล้วก็จะวอร์มด้วย hack squat เป็นท่าแรก นะครับ ก็น้ำหนัก ครั้งที่แล้วเนี่ยผม เล่นได้ประมาณข้างละร้อยโล วันนี้ก็จะพยายามเล่นให้ได้เท่าเดิม แล้วก็จำนวนครั้งอาจจะแบบมากน้อย อาจจะต่างกันนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะวอร์มด้วยน้ำหนัก ไม่มีน้ำหนักเนี่ยแหละ ก่อนเซตแรก ผมก็จะวอร์มประมาณห้าทีนะ แล้วก็ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วผมมีความรู้สึก เจ็บที่หัวเข่า ก็ มันก็เป็นสัญญาณของอาการบาดเจ็บอย่างหนึ่งนะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมีทั้ง ผ้าพันหัวเข่าแล้วก็ knee sleeve ที่เอาไว้ support เข่าผมเวลาเล่น hack squat หนักๆ เดี๋ยวผมจะเริ่ม เอ่อ ใส่ knee sleeve แล้วเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเจ็บเนาะ โอเค โอเคเดี๋ยวผมจะไปวอร์ม เซตที่สามเนาะ คือวันนี้ผมตั้งใจจะวอร์มจนจนครบ จนมันได้ ข้างละห้าแผ่น ก็จะวอร์มครั้งละตอนนี้เหลือสามครั้งละ เวลาเราวอร์มเนี่ยเราพยายามวอร์มให้เหมือนเราเล่นจริงเลยนะครับ โอเค คือการที่เราวอร์ม แบบเนี้ยก่อนที่เราจะเล่นเซตจริงอ่ะมันทำให้เรา เหมือนมีการรับรู้กับน้ำหนักเนี้ยเนาะเพียงแต่ว่าเรายกแค่ครั้งเดียวแล้วเราพัก แล้วเราค่อย ยกเซตจริงด้วยจำนวนครั้งที่เราเคยทำได้ ซึ่งมันอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าเนี่ยมันก็แล้วแต่ละว่าวันนี้เรา แรงเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวพอเล่นเซตจริงอ่ะ ผมจะพัน strap เพิ่มเนาะก็คือพันเข้าไปข้างในเลยแล้วก็ใส่ไอ้ elbow sleeve อีกทีหนึ่ง โอเค โอ้โอเค โอ้ เมื่อกี้ที่ผมเล่น ข้างละ ร้อยอ่ะคือมันได้น้อยกว่าครั้งที่แล้วตั้ง สามที เนาะครั้งที่แล้วผมได้แปดครั้ง มันแปลว่า performance ผมอะมัน drop ลง ทีนี้ผมก็จะไม่ ก็จะไม่ฝืนต่อเนาะผมก็เลย drop ลงแผ่นหนึ่ง แล้วเราก็จะเล่นเซตนี้เป็นเซตสุดท้ายแล้ว Fuck. โอ้ แต่นี่ก็จะเป็นเซตสุดท้าย เมื่อกี้ผมรู้สึกว่าเออโอเคมาก คือ อย่างเซตแรกที่เล่นใน ที่น้ำหนักมากกว่าในแผ่นหนึ่งอะคือ ผมมีอาการเจ็บเข่าตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วว่า เพราะว่ามันเป็นน้ำหนักที่ผมเพิ่มขึ้น ขึ้นมาพอสมควรนะ มันก็เลยทำให้ เข่าผมมันมีอาการบาดเจ็บ แต่ทีเนี้ยไอ้น้ำหนักเนี้ย มันก็ยังคงเป็นน้ำหนักที่หนัก สำหรับในสัปดาห์ก่อนๆ ซึ่ง แต่ละสัปดาห์ที่เราเล่นอ่ะ โดยเฉพาะช่วงที่เราไดเอทอยู่เนี่ย น้ำหนักของ การเล่นเนี่ยจริงๆมันอาจจะไม่ จะต้อง อ่า maximum ตลอดเนาะคือถามว่าวันนี้ performance drop อะมันก็ drop จากการบาดเจ็บนิดนึง ประมาณหนึ่งเลยแหละ แล้ว เราไดเอทด้วยเนี่ยมันก็ คือมันไม่ได้ drop มากจนเกินไปนะครับ เพราะสี่แผ่นเนี้ย สิบครั้งก็ถือว่าเป็น จำนวนครั้งที่เอาเรื่อง โอเคแต่ท่าต่อไปก็จะเป็น leg extension เนาะ ซึ่งท่านี้ผมจะเล่นแค่สองเซตพอ เพราะผมไม่ต้องการ volume ผมต้องการ เล่นให้เร็วที่สุด โอเคเดี๋ยวท่าต่อไปเนี่ย จะเป็น leg extension เนาะ ซึ่งจะเป็นท่าที่สอง ก็ยังคงน้ำหนักเดิม เลเวลเจ็ดครั้งที่แล้วผมเล่นได้สิบสองครั้งใช่ไหม ครั้งนี้ผมจะเพิ่มแผ่นหนึ่งเป็นหกสิบ แล้วก็เล่นให้ได้สิบสองครั้งเท่าเดิม เหลือเส้นหนึ่ง เจ็ดสิบโล ถ้าถ้าหลังจากท่านี้ก็จะเป็น hip adduction แล้วคือขาด้านในเนาะ เพราะว่าผมเล่น hack squat เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือน มัดรวมแต่ว่าผมวางเท้าค่อนข้างแคบอย่างเงี้ยมันก็จะโดน มัดนอกมากกว่านะครับ เราก็จะมา เก็บมัดในอีกทีหนึ่งด้วยท่าที่เป็น isolation อย่างเช่น hip abductor adductor adductor เนาะ แล้วก็ จบ cardio โอ้ย โอเค ตัวนี้เรียบร้อยแล้วเราก็จะไปเก็บ ขาด้านใน ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น อ่า multi hip เนาะผมก็จะเล่นเป็น ด้านใน โอเค น้ำหนักผมก็จะไม่ได้เพิ่มเนาะคือมันก็จะอยู่ประมาณห้าสิบโลทุกครั้ง จำนวนครั้งก็อยู่ประมาณสิบ สิบเอ็ด สิบสองประมาณเนี้ย เราก็จะเล่นแค่สองเซตหลังจากนี้ก็จบ cardio ยิมนี้มันดีอย่างที่ว่ามันเปิด คือเขาเปิดแอร์ ได้ดีมากเลยปกติผมเล่นขาเนี่ย ถ้าเป็นที่อื่นก็เหงื่อก็คือจะเยอะมาก ที่นี่ ตัวยังแห้งอยู่เลย ผมแนะนำนะใครอยู่แถวพระรามสองนะคือ มาลองเล่นดูนะเพราะคุณจะรู้สึกว่ามัน มันโอเคอะสำหรับคนที่อยากจะบิวตัวเองอยากจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างเนาะเพราะเครื่องมันเยอะ คือเขาเปิดมาประมาณสักผมว่าน่าจะมี ห้าเดือนหกเดือนได้แล้วเออแต่คนมันก็ยังไม่ได้เยอะเท่าที่ควรนะเนาะ ผมก็เหมือนกับก็คือโฆษณาให้เขา เออเผื่อว่าใครมันยังไม่รู้ว่าฟิตเวย์เขามาเปิดพระรามสองเนี่ยก็คืออยู่ซอยวัดกกวัดกกพระรามสองซอยสี่สิบสี่เนาะก็ ลองมาดูกันได้นะครับผมว่าโอเคมาก โอเค ก็จบแล้วเนาะ ก็คือมีทั้งหมด สาม ท่า มี hack squat มี leg extension แล้วก็ multi hip ซึ่ง สาม ท่านี้มันก็จะเป็น ท่าที่ผมฝึกตอนที่แบบเล่น all over ก็คือทั้ง quad แล้วก็ ham แต่ผมแยกออกมาแค่นั้นเอง มันทำให้การ การเล่นของผมมันเร็วขึ้นเนาะ แล้วผมก็จะไม่ได้ล้าจนเกินไป เพราะว่ามันมีแค่สามท่า ทั้งหมด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เซตเท่านั้นเอง แล้วผมก็จะไป cardio ต่อ ส่วนครั้งหน้าผมอาจจะ ถ่ายเป็น one push day ที่เป็น shoulder บ้าง โอเคก็ ไว้ ติดตามกันคลิปหน้านะ แล้วก็ดู ดูกันว่าตอนช่วงท้ายๆ prep อะ ผมจะ แห้งได้แค่ไหน นะครับ โอเคงั้นก็ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ